ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบ้านกร่าง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ร่วมบูรณาการภาคีเครือข่าย ในการขจัดความยากจน ให้แก่คนตำบลบ้านกร่าง โดยขับเคลื่อนกิจกรรมใน สาม มิติ เราไปดูกันครับว่า ในแต่ละมิติมีเรื่องอะไรกันบ้าง
มิติที่หนึ่ง ด้านความมั่นคง ประกอบด้วย การสร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ส่งเสริมทุกครัวเรือนในการปลูกผักสวนครัวไม่น้อยกว่า สามสิบ ชนิด และคัดแยกขยะเปียก มีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ ความมั่นคงในชีวิต ประชาชนตำบลบ้านกร่าง มีการประกอบอาชีพหลากหลาย ทุกครัวเรือน มีอาชีพและรายได้ รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาท ครัวเรือนมีการเก็บออมเงินในกองทุนชุมชน กองทุนวันละบาท กองทุนเงินล้าน กลุ่มสัจจะออมทรัพย์ สถาบันการเงินชุมชนตำบล รวมจำนวนเงินกว่า สามสิบหกล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบเก้า บาท เก้าสิบ สตางค์ และมีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ได้รับการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูล และมีการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ ความสามัคคีปรองดอง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ร่วมกิจกรรมพัฒนาสาธารณประโยชน์ ศาสนสถานด้วยจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ สร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างพื้นที่สีเขียว ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ สร้างความสามัคคีของคนในตำบล การยึดหลักประชาธิปไตย ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย มีเวทีชุมชน ประชาคมหมู่บ้าน รับฟังเสียงส่วนใหญ่ไม่ละเลยเสียงส่วนน้อยในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองในการใช้สิทธิเลือกตั้ง การปลอดอบายมุขและยาเสพติด ตำบลบ้านกร่างบูรณาการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ให้ความรู้ในการลดละเลิกสารเสพติดในโรงเรียน และสถานที่ราชการ สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังผู้นำชุมชน สอดส่องในการดูแล รักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ให้ตำบลปลอดภัย โดยมีบ้านหัวแทหมู่ที่ แปด เป็นต้นแบบในชุมชนคนสู้เหล้าเลิกเหล้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การบริหารจัดการชุมชน โดยการใช้ข้อมูลจปฐ กชชสองค แผนชุมชนและเทคโนโลยีสารสนเทศ บูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน มิติที่สอง ด้านความมั่งคั่ง ประกอบด้วย การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม การสร้างและพัฒนาแหล่งทุนชุมชน การสร้างเศรษฐกิจของตำบลให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน มิติที่สาม ด้านความยั่งยืน ประกอบด้วย การส่งเสริมการน้อมนำของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต การอนุรักษ์ปกปักรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน เพื่อการพึ่งตนเองและการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคีในการพัฒนา ตำบลบ้านกร่าง